น้ำหวานรักษ์ณภัคเตือนสติผู้หญิงหัดเอาตัวรอดให้เป็น อย่าหลงไว้ใจผู้ชายเหมือนตัวเอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่มากความสามารถสำหรับน้ำหวานรักษ์ณภัคล่าสุดได้มาประชันเป็นคู่อริเบอร์หนึ่งหยาดทิพย์ราชปานในละครศีรษะมารแถมบทบาทก็แสนสุดโหด เจอทั้งตกบันไดจนเสื้อผ้าหลุด ถูกตัดหัวขาด ยิ่งต้องมาประทะกับนักแสดงมืออาชีพ ในบทสุดร้อนทำให้เจ้าตัวนอนไม่หลับอยู่พักใหญ่ เพราะฝังใจกับบทโดนตัดคอพร้อมได้อุทาหรณ์จากเรื่องนี้ว่า ผู้หญิงควรหัดดูแลตัวเองให้เป็น เพราะภัยเงียบผู้ชายอยากในละครที่ตัวเองได้รับ จะสอนใจสาวๆได้ โดยน้ำหวานกล่าวว่า เป็นอีกหนึ่งบทบาทตั้งแต่เล่นละครมา การถ่ายทำและโลเคชั่นค่อนข้างโหด แถมบทในละครก็โหดไม่แพ้กัน น้ำหวานต้องทำการบ้านหนักมากกับเรื่องนี้ พอมาคิดดูดีๆ ตัวละครที่เราได้รับมันสอนผู้หญิงและคนยุคใหม่จริงๆว่า เราไม่ควรไว้ใจผู้ชายหรือคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดี ไม่ควรให้คุณค่า และอย่าเชื่อใจกับคนที่เราเพิ่งพบเจอ โดยที่เราไม่ได้ศึกษาหรือรู้จักกันให้ดีก่อน อย่างที่ปูเป้หลงผู้ชายที่มีรูปลักษณ์ดี พูดดี และเพิ่งรู้จักกัน แถมน้ำหวานเชื่อว่าผู้หญิงหรือคนยุคสมัยนี้ ควรเก่งและรู้จักในเรื่องของการป้องกันตัว ดูแลตัวเองให้เอาตัวรอดให้เป็น เพราะสังคมสมัยนี้มันมักมีภัยเงียบ และน่ากลัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นตามหน้าข่าว แม้แต่คนที่เราคิดว่าเรารู้จักดีแล้ว แต่จริงๆ เราอาจยังไม่รู้จักเขาดีพอก็ได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่สามารถเห็นตัวอย่างของคนชั่ว และยังรู้อีกว่า หากเราตกไปเป็นเหยื่อจริงๆ เราจะมีวิธีป้องกันตัวเองอย่างไร